พาส่อง 5 อันดับเพชรที่แพงที่สุดในโลก สวยเลอค่าไร้ที่ติ เพชร เป็นอัญมณีที่แสนเลอค่าที่สวยงามเปล่งประกาย ชวนให้อยากเป็นเจ้าของสักครั้งในชีวิต เพราะเป็นอีกหนึ่งเครื่องประดับที่ช่วยเสริมลุคและความมั่นใจในโอกาสพิเศษ 5 อันดับเพชรที่แพงที่สุดในโลกนั้น มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันในแต่ละชิ้น สวยล้ำค่าจนถูกนำไปประดับอยู่บนมงกุฎและเครื่องประดับของราชวงศ์ เพชร เรียกได้ว่าเป็นอัญมณีที่สวยงามเปล่งประกายน่าชื่นชม เรามักนำมาสวมใส่เป็นเครื่องประดับช่วยเพิ่มความโดดเด่นในโอกาสพิเศษครั้งสำคัญในชีวิต แต่ก็มาพร้อมกับมูลค่ามหาศาล วันนี้เราเลยขอพาท่านมารู้จัก5อันดับเพชรที่แพงที่สุดในโลก งดงามไร้ที่ติสมมูลค่า ชวนให้ฝันให้ได้เป็นเจ้าของ 5 อันดับเพชรที่แพงที่สุดในโลก สวยเปล่งประกายเลอค่า 1. โคอินอร์ ถ้าพูดถึงเพชรที่แพงที่สุดในโลก จะขาดโคอินอร์ไปไม่ได้เลย เพราะนี่คือยอดเพชรน้ำงามสีขาวรูปทรงไข่ เปล่งประกายระยิบระยับไร้ที่ติ สมกับความหมายของชื่อในภาษาเปอร์เซียที่หมายถึงภูเขาอันส่องสว่างหรือ Mountain of Light ในขนาด 105.6 กะรัต และหนัก 21.16 กรัม เรียกได้ว่าโคอินอร์เป็นเพชรที่มีมูลค่านับไม่ถ้วน จนไม่สามารถประเมินออกมาเป็นตัวเลขได้ ถูกค้นพบในประเทศอินเดียช่วงปีคริสตศักราช 1300 และถูกเปลี่ยนมือเพื่อครอบครองเป็นเจ้าของอยู่หลายครั้ง ผ่านการแย่งชิงทำสงคราม จนราชวงศ์อังกฤษได้นำเพชรเม็ดงามนี้ไปประดับอยู่บนยอดมงกุฎนั่นเอง 2. คารินาน เพชรคารินานกับความสวยระยิบระยับต้องตา ที่มาพร้อมกับขนาดเพชรเม็ดดิบที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ถึง 3,106.7 กะรัต เป็นอีกหนึ่งเพชรที่แพงที่สุดในโลก มีมูลค่ากว่า 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 70,000 ล้านบาท ถูกค้นพบในเหมืองเพชรของประเทศแอฟริกาใต้ และได้รับฉายาว่า The Great Star of Africa และได้มีการแบ่งเจียระไนออกเป็น 9 ชิ้น ถูกประดับอยู่บนคทามงกุฎ เข็มกลัด และสร้อยคอแห่งราชวงศ์อังกฤษ โดยคาริแนนหมายเลข 1 ที่ผ่านการเจียระไนแล้ว มีขนาดใหญ่ถึง 530.2 กะรัตเลยทีเดียว 3. Hope Diamond Hope Diamond เจ้าของประกายสีน้ำเงินที่แฝงความลึกลับ สง่างาม และหายากยิ่ง ในขนาด 45.52 กะรัต เพชรแห่งความหวังนี้เป็นหนึ่งในเพชรที่แพงที่สุดในโลก มูลค่ากว่า 250 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 8.8 พันล้านบาท เมื่อต้องแสงจะแปรเปลี่ยนจากสีฟ้าอมน้ำเงิน กลายเป็นอัญมณีแสงสีแดงสวยระยิบระยับ ถูกค้นพบในประเทศอินเดียในช่วงปีคริสตศักราช 1600 กล่าวขานกันว่าเพชรเม็ดนี้เป็นเพชรต้องคำสาปที่ผ่านการเปลี่ยนมือเจ้าของมาหลายครั้ง จนในปัจจุบันนำมาจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ในกรุงวอชิงตัน 4. Centenary Diamond อีกหนึ่งเพชรที่แพงที่สุดในโลก อย่าง Centenary Diamond ถูกค้นพบในเหมืองแร่ของบริษัทเดอเบียสที่มีน้ำหนักเพชรดิบถึง 5.99 กะรัต และเมื่อผ่านการเจียระไนแล้ว กลายเป็นรูปทรงคล้ายหัวใจหนัก 273.85 กะรัต โดยจัดอยู่ในเพชรเกรดดี หรือเพชรไม่มีสี ที่มีความสวยงามไร้ที่ติใดๆ สมบูรณ์แบบจนมีมูลค่ากว่า 100 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 3.5 พันล้านบาท 5. Pink Star เพชร Pink Star หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า Star Must Pink เจ้าของสีชมพูสดใส ดูสวยโดดเด่น เป็นอีกหนึ่งเพชรที่แพงที่สุดในโลก ถูกค้นพบในประเทศแอฟริกาใต้ในปีคริสตศักราช 1999 ด้วยความไร้ตำหนิใดๆ ภายในตัวเพชรที่มาพร้อมกับสีชมพูฉูดฉาดแต่สดใส หนักถึง 59.6 กะรัต หลังผ่านการเจียระไน เพชรสีหวานแหววนี้มีมูลค่าถึง 71.2 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 2.5 พันล้านบาทเลยทีเดียว ค่ะ วันนี้เราก็ได้พาเพื่อนๆ มารู้จักกับ 5 อันดับเพชรที่แพงที่สุดในโลกกันแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ